นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งเครื่องมาขายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนะผมจำไม่ได้ ส่งเคอรี่ครับ ส่งเมื่อมา วันเสาร์ครับ ถึงวันนี้นะครับ ผมก็จะแกะเช็คเครื่องเลยนะครับ ท่านไหนอยากขายส่งมาได้เลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัด เช็ค รีวิวหน้าเพจได้เลยนะครับ ก่อนส่งนะครับ มาดูเครื่องกันเลยครับ ดูรีวิวได้เลยนะครับ ก่อนส่งครับ รับซื้อทุกจังหวัดนะ สำหรับท่านที่ ยังกลัวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เช็คเลยครับ มาดูเครื่องเลยครับ vivo นะครับ vivo ดูสภาพเลยครับ โอเคครับ